นะคะกับช่อง NangNang channel นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาแบ่งปันนะคะ สูตรปัก10ล่างนะคะ ปัก10ล่างแอดก็ยังไม่ได้เคยวางในกลุ่มเนาะเดี๋ยวจะเอาสูตรนี้ไปลองวางดูนะคะเผื่อสมาชิกตามกันนะคะ ใช้ได้ทุกหวยหุ้นนะคะ แต่แอดยกผลมาของห้างเสงเช้านะคะ ยกมาเราจะเอามาปัก10ก็คือกด รูดหน้านะคะ มันจะเป็นปัก10รูดหน้านะคะ ว่าปักไปกี่ตัวนะคะ ต้นทุนจะอยู่กี่บาทนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน EP ต่อๆไปนะคะ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าใครอยากเข้า บ้านนะคะ ก็คือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่องได้เลยนะคะ เข้าฟรีตลอดชีพนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เข้าไปแล้วก็ แบ่งปันสูตร แบ่งปันหวยฟรีนะคะ หวยหุ้นนะคะ มีหวยหุ้นลาวฮานอย แล้วก็หวยรัฐบาล แล้วก็หวยหุ้นปกตินะคะ แอดวางในกลุ่มให้นะคะ ใครที่จะเข้าก็คือกด เข้าช่องได้เลยนะคะ เข้าห้อง มันจะมีลิงก์กลุ่มนะคะ กลุ่มเข้าห้องได้เลยนะคะ แบ่งปันฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ แอดก็คือเราจะใช้แค่เลขมา บวกกันนะคะ ปัก10นะคะ ปัก10ล่าง ปัก10ล่าง ถ้าใน กลุ่มนะคะก็ มันจะมีเป็นบางเว็บเนาะที่มันแบบ จ่ายแพงจ่ายถูกแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะอุดหนุนบ้านรวยนะ9D นะคะ ก็คือเข้าห้องแอดได้เลยนะคะ เข้าห้อง VIP ได้เลยนะคะ ก็คือเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดจะ ยกมาแอดจะใช้หลักหน่วยบนนะคะ บวกด้วย0คงที่0ไม่มีค่านะคะ เราแค่แบบว่าบวก0ให้มันแบบ อันนี้เฉยนะคะ เรายกมา เราจะมาปักล่างนะคะ ปักล่างใช้ได้ทุกหวยหุ้นนะคะ เรายกมาเลย5แล้วก็นับเพิ่มไปเลยนะคะ6 7 8 9 0 2 4 6 ปัก6ตัวทุนจะอยู่ที่60นะคะกำไรเราก็จะอยู่ประมาณ40 กว่าบาท ประมาณนี้นะคะ อันนี้เข้าไหมคะ เข้า7นะคะ ปัก10ล่างนะคะ10ล่างก็จะเป็นตัวนี้ กดรูดหน้า กดคำว่า รูดหน้านะคะ กดคำว่ารูดหน้า ยกมาเลย ตัวนี้นะคะ 8 8 9 0 1 2 3 ถ้าใครจะปัก 5 ตัวก็ได้ 6 ตัวก็ได้นะคะ แต่ถ้าแอดวางในกลุ่ม VIP นะคะ ห้องยี่กี่ 5 นาทีแอดก็จะปักเป็น 6 ตัวเนาะ เข้านะคะ เข้า 0 ต่อมา 9 9 0 1 2 3 4 มาไหมคะ มา 3 5 5 6 7 8 9 0 มาไหมมา 6 อันนี้คือยกตัวอย่างมาก็คือห้างเสียงเช้านะคะ ใครจะเอาไปปัก 10 ล่างของห้องอื่นก็ได้นะคะ ได้ทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะลองวางในกลุ่ม หวยหุ้นดูนะคะ จะทำสถิติให้ดูนะคะว่าปัก 10 มันจะมาหรือเปล่าเนาะ เป็นของผลย้อนหลังของวันนี้เลยนะคะ ก็คือเราย้อนกลับไปเลย 8 นะคะ 8 9 0 1 2 3 มาไหมมา 9 3 ยกมา 3 4 5 6 7 8 ถ้าใครจะปัก 5 ตัวก็ประหยัดต้นทุนลงมาอีกนะคะ เราก็เล่นแบบทบเอาก็ได้ 6 นะคะ 6 7 8 9 0 1 มาไหมมา 8 ยกมา 8 9 0 1 2 3 มาไหมมา 0เดี๋ยวแอดจะทำ วางในกลุ่มนะคะ จะวาง ผล ต่อไปได้เลยนะคะ จะวางผลต่อไปได้เลย จะปัก 10 ล่างนะคะ สมาชิกจะตามหรือว่าไม่ตามก็ได้ หรือว่าเราไปเปรียบเทียบกับ เราเอาไปมัดกับแอดท่านอื่นก็ได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน EP หน้าแอดก็จะพยายามลงสูตรให้สมาชิกได้ตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ เข้าฟรีนะคะ กด ลิงก์หน้าช่องได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ